น้ำข้าวรสไหนล่ะ
นี่บ่
แมน กับไข่พร้อม นั่นแหละ
โอ้
โอ้ กราบสบายดีสบายดีได้สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเนาะเป็นภายในหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวไลบ้านเฮาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยก็มาพบพ้อกับสาวไลในมื้อนี้เนาะกับพี่ใดเนาะก็เดินทางมา เฮือนน้องโบพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยทางสาวไลก็ได้รับภารกิจหนึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะที่เดินทางมาหาน้องในมื้อนี้เนาะโดยก็มีทางอ้าย อ่ะขออนุญาตพ่อแม่พี่น้องเนาะเพิ่นให้เอิ้นอ้ายเนาะโดยเพิ่นก็ว่า ทางลุงเนาะโดยทางลุงสมหมายพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยเพิ่นก็ได้ฝากเงินมาทางสาวไร่ห้าร้อยบาทพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยก็คือเพิ่นให้ซื้อกับข้าวกับน้ำมาให้ทางน้องโบเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยก็คือทางลุงสมหมายเพิ่นก็บ่ได้คิดหยังหลายพ่อแม่พี่น้องเนาะเพิ่นก็ คิดกับน้องโบแบบลูกแบบหลานแบบลูกหลานคนในเฮือนเพิ่นผู้หนึงพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยเพิ่นก็คิดสงสารเมตตาเนาะโดย เพิ่นก็อยากให้ทางสาวไร่เป็นสะพานบุญให้เนาะแล้วก็สาวไร่ก็เป็นสะพานบุญให้เพิ่นให้พี่น้องเนาะโดยสาวไร่ก็ต้องขอบบุญขอบคุณทั้งลุงสมหมายเพิ่นเด้อเนาะที่ว่าฝากเงินมา ให้ทั้งสาวไร่เป็นสะพานบุญให้แล้วก็ซื้อกับข้าวกับน้ำมาให้ทั้งน้องโบเพิ่นให้พี่น้องเนาะโดยป้าตอนนี้เฮาก็สิเข้าไปโอ้ไปร่วมทั้งน้องโบเพิ่นเลยให้พี่น้องเนาะโอเคเข้าไปหาน้องเพิ่นเด้อให้พี่น้องเอ้ย จักเพิ่นเฮ็ดหยังแน่เนาะอืมมื้อนี้ก็มาเยี่ยมมายามยายคือเก่าให้พี่น้องเนาะ สบายดีเด้อยายเด้อ
สบายดี
โดย
ลูกอยู่ดีไม่แห้ง
พี่ทางน้องสาวหล่าเฮากะ กำลังทำความสะอาดอ่ะสบายดีน้องโบโดย
สบายดี
เอาหยังกันพลอยจะว่าคือหยังอะนะคือเหียนแท้ล่ะ
ไม่ไม่ไม่สู่ชีวิต ไม่กวาดเหงื่อสู่ชีวิตแฮง
เออ มันก็กวดไปอยู่บ่คือมาเหียนแท้นั่นน่ะ
กวาดไป
กวาดได้อยู่แล้ว
ว่า โอ
เหงื่อน้อย
้
เหงื่อใหญ่มันก็กวาดบ่ได้นะ
หนัก กวดได้อยู่หากแต่ก็ใช้เวลานานแหละเนาะเพราะว่ามันเหียนอยู่เด้
น้อย ส่งเป็นเพียงนี่นะบ่อนแปลง
<laughs> อื ม
กวาดบ่อนหกก็บ่ได้
กวดบ่ได้มีอันไม้ตักนั่นบ่ใช่ล่ะ
บ่
แบบกวดไปถิ่มไปซั่นเลย
กวาดแล้วออกไปนี่แบบมันเศษน้อยนะ
อ่า
ตามถุงน้ำปั้นนี่เลย
แบบ
ตามคลองน้ำเลยแบบคันนั้นเป็นขี้เหงื่อถุงยางใหญ่เขาก็ใส่มือฮุบเอาแล้วก็ไปจูดต่างหาก
ใช้มือฮุบแล้วก็ ประจูดเนาะ
โดย
โดยอ่า ทำความสะอาดตารางเฮือนเนาะแม่ตู้เนาะ
เออ
โดยเป็นจังได๋ซะแม่ตู้กินข้าวกินน้ำน่ะบ่
โอ้ยกินแล้ว
อืมกินแล้วเห็นหุ่งอยู่บ่นี่
เห็นพ่อมทุ่มแล้วบ่ได้เห็นหน้าเห็นตาเพราะเป็นเงาไปงอมงอมงอม
เอ อเพราะว่า
เออ
รู้จักว่ามีคนมาหาเนาะ
เออ
โดยโดยมามาอีหล่ะมามานั่งคุยกันก่อนอีหล่ะพอก่อนทำความสะอาดนะ <laughs> ว่าคืออันอยากรู้มือเดียวได้นี่ได้น้องสาวเฮานี่
เห็น เออพอ เออ
อ่ะพี่มานั่งน้ำไม่ตู้พี่
ฮอดแดงไฟ
ดู มือมือนะมือมัน
มือดุมือมันบ่มื้อนี้นะ
มือมือมัน
โอ้หรือว่าสิได้นางวันบ่นี่ฮะ คือมันลุแท้มื้อนี้
จักว่าคิ้วข้างซ้ายตีนขมิดขมิดอยู่เด้
อัน ตาขมิ้น
ตาขมินคิ้วกับ
เอ้า
โอ้ย
ขมิน
<laughs> โดย ได้ยังกินข้าวมื้อนี้น้องโบ
สุปหน่อไม้
ซุปหน่อไม้ไผไปหา
ป้าเพิ่นสุปแล้วเพิ่นแบ่งมาให้
โอ้ซุปเพิ่นแบ่งมาให้
แม่มันไปหามาเผาให้เขาเผาแล้วชุบชุบกันกิน
อืม เป็นได้แผลไหมตู้นะไข้แน่บ่
แผลก็อยู่นี่แล้วล่ะ
เบิ่งหาแม่ตู้
ขอเบิ่งได้แม่
ให้เบิ่งแน่ขออนุญาตเบิ่งเด้อตู้เด้อ
แผลก็อยู่นี่แล้ว แผลมันก็อยู่นี่ล่ะ
อืม อุ้ย
ว่ามันดีเลยนี่ว่ามันดีเลย
เจ็บบ่แม่ตู้ ให้แห้งนะบ่น้องโบ
มันแห้งมันสิมันจ้อนเข้ามันคันมันแสบแบบมันเปื่อยๆนะ
คัน คันเจ็บเจ็บคันคันล่ะ
มันเปื่อยแล้วนะ
บ่แล้วก็มันอยู่ให้เกาว่าซั่นซะเนาะ
ชืดอยู่นี่
โดย
ชืดอยู่วันนี้แหละเธอชืดเธอไปชืด
เออ
ว่าใครเห็นล่ะ
โอ้ยเนาะกะมามื้อนี้เนาะกะทางเฮากะ ได้มาเยี่ยมมายามทางแม่ตู้กับแม่เนาะแล้วก็มีทางอันลุงสมหมายเพิ่นเนาะ
โดย
กะทางลุงสมหมายเพิ่นเนาะเพิ่นก็ได้ เบิ่งคลิปน้องโบเนาะโดยก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นไปเห็นคลิปใดแน่เนาะ
โดย โดย
เพิ่นก็ว่าคิดสงสารเมตตาเพิ่นว่าเนาะ
โดย
เพิ่นก็ได้ฝากมาให้เอื้อยห้าร้อยบาท
โดย
เพิ่นก็ว่ายังบ่เคยฝากให้ไผจักเทื่อเพิ่นว่า
โดย
<laughs> โดยเพิ่นมาเห็นน้องโบเนาะแม่ตู้เนาะเพิ่นก็คิดแบบลูกแบบหลานนั่นแหละก็เพิ่นก็
เออ
โดย
บ่ได้คิดแบบอย่างอื่นดอก
มันสงสาร
โดย
โดยเนาะแล้วเพิ่นก็ได้ให้เฮา ซื้อกับข้าวมาให้
โดย
ว่าจะซื้อเป็นปลาเป็นหยังก็บ่มีมื้อนี้ ก็เลยเอาตัวแบบไข่แล้วก็ไก่เนาะต้มขนมมาให้ทั้งหลานน้อยเพิ่นนำแน่
โดย โดย โดย
เพราะว่าน้องโบมีหลานเนาะ
โดย
<laughs> โดยโดยมื้อนี้ก็เพิ่นแหละซื้ออยู่เขาให้ห่ออยู่เขารถเพิ่นให้น้องโบไปเอา เนาะ
โดย
เพราะว่า เฮาบัดจับกล้องแน่สิจับเครื่องแน่โยยันตกแตกได้เฮ้ยเนาะ
โดย
อ๋อโดยให้น้องโบเพิ่นไปเอากับข้าวก่อนเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ พอดีแหละก็เอามาให้น้องช่วงเที่ยงพอดีเลย
โดย
น้องเพิ่นก็สิได้ทำกับข้าวแต่งอยู่พอกินพอดีเลยเพิ่นพี่น้องเอ้ย
โดย
อืม อืมนั่นแหละน้ำข้าวรสนี่ล่ะ
นี่บ่
แม่น กับไข่พร้อม นั่นแหละ
โอ้
โอ้
ไป
ไปไปเลยบัดนี้ อ้าโอ้ด่านน้อยเพิ่นดีใจเลย <laughs>
อย่าพลาดลูก
อึ๊บ
แม่
อืม
อ่า
ไก่
อ๋ออยากกินนะบ่ลูก
จัก
อืม
เอาเพียงลูก
กะทั้งเบิดนี่ก็เงินห้าร้อยหากแต่เอื้อยก็บ่ได้ซื้อเบิดดอกเนาะก็เก็บไว้ให้น้องโบเพิ่นไปซื้อวัดเติมเงินแหน่เพิ่นว่า <laughs> พอได้อัน
โดย โดย
อืม
เติมบัตรเนาะอีหล่ะเนาะ
โดย
โดย
อืม
ดีลูก
ก็ยังเหลือบ่หลายดอกเนาะเงินห้าร้อยบาทมันก็บ่ได้หลายปานใดดอกเนาะมันก็ทุกอย่างของมันก็แพงมันก็ซื้อนี่ก็เบิดหลายเติบได้หลาย
โดย
เนาะ
โดย
โดยก็ยังเหลืออยู่ห้าสิบพันกีบเนาะก็เป็นเงินบาทก็เท่าไหร่ล่ะก็ร้อยหนึงเนาะ
ร้อยหนึ่ง
โดยเพิ่นว่าพอได้ให้น้องโบเพิ่นไว้อันซื้อบัตรเติมเงินแม่ตู้เอ้ยพอได้โอ้ลมกันแหน่เนาะแต่ละช่องโทรมาดินนำเทื่อ
โดย
F บอกเอฟ
โดย
ซี โทรมาหั้นนะ
โดย
เออ
อ่าโดยเป็นจั่งใดล่ะดีใจบ่ได้ซำนี้
ได้นะได้ของกิน
<laughs> ดีใจแฮง
ดีใจแฮง
ดีใจแฮงแล้วนี่ดีใจแล้วดีแล้วได้ส่ำนี้ก็ได้
โดย
โอ้ยก็ดีใจแล
ถ้าถ้าจะให้ใจดีกว่านี้ก็ผู้ใดเนาะถ้าเพื่อนแล้วยิ่งคักเลยแม่นบ่
้ว
โดย
<laughs> โดยโดยให้พี่น้องว่าหยอกน้องเพิ่นเด้อเนาะให้ล่ะ
โดยขอบคุณขอบใจเด้
เสียงที่เปียกๆอ่ะ
อ
โดยโดยเนาะ
ไก่
ก็มีมีไก่แม่ตู้เนาะไก่แล้วก็ผักบัวแล้วก็ขนมแล้วก็ไข่แม่ตู้
เอ้ ยหวาน หวาน อ่าจะถูกเพิ่นล่ะ
โดยแม่ตู้กินได้อยู่บ่ไก่
กินอยู่
บ่เออ
แต่กี้เป้าผัดกะลำเพิ่นบ่ให้กิน
โอ้เดี๋ยวนี้กินบ่ได้บ่เดี๋ยวนี้
กินได้อยู่เดี๋ยวนี้ยาเป่านะ
ยาเป่าแล้วกินได้แต่ช่วงเป่าน่ะคลำเอา
อืมมนต์เพิ่นบ่ให้กินจักทีแต่กี้นะ
โอ้โดยโดยเนาะ
เอาละน้อย ไป
อืม
อ่ะ
อืม
อ้าวขอบมกขอบใจเพิ่นละลูก
ไปบัดนี้
โดยเนาะ
เด้อล่ะ
<laughs>
เงินน้องทองมา
โดยกะ
ให้ได้เพิ่งบุญไปอยู่นี่แล้ว
ขอบขอขอบบุญขอบคุณเพิ่นให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงนอนหลับให้จะได้เงินพันนอนฝันให้จะได้เงินหมื่น
สุข้าว
นอนตื่นให้จะได้เงินแสน
สุข้าว
แบมือไปขอให้ได้แก้วมณีโชคโชคห้าอย่ามาพานมารห้าอย่ามาเบียดขี้เกียจจังได้จะได้มีมาใกล้เด้อความเจ็บไข้หายไปมื้อละน้อยขอให้มีแต่ความสุขกายสุขใจแล้วก็มันยืนมันยืนร่ำรวยเงินทอง
อืมพร้อมเอื้อยผู้
โดยส
เด้อ
มาก็ได้พ
า
แล้วก็
ร้อม
ธุ
พร้อมทางเอื้อยผู้สิคอยเป็นสะพานบุญให้น้องก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงร่ำรวยเงินทองคือกันนอนหลับให้จะได้เงินพันนอนฝันให้จะได้เงินหมื่นนอนตื่นให้จะได้เงินแสนแบมือไปก็ให้ได้แก้วมณีโชคโชคห้าอย่ามาพานมารห้าอย่ามาเบียดขี้เกียจจังได้จะได้มีมาใกล้ความเจ็บไข้หายไปมื้อละน้อยเด้อแล้วก็ต่อไปนี้ก็สิกล่าวคำว่าอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยเงินทองคือ
เอื้อย
โดยเนาะ
กันซุ
สา
โดยสา
ธุอ่ะร่ำรวยร่ำรวยคือกันเนาะ <laughs> โดย
ธุ โดย
บุญสมภารน่ะนาง
โอ้น้องโบนี่คือว่าเริ่มเก่งขึ้นได้นี่เนาะ
โดย
ท่องเอาบ่นี่ล่ะ
บุญสมภาร
ท่องบ่แต่ละมื้อนี่
แม่แม่ใหญ่เว้าคุมื้อแล้วก็จื้อเอา
โอ้แม่ใหญ่บอกแม่ใหญ่สอนเนาะ
โดย
โดยเออบ่ธรรมดา
ดีใจบ่แม่
ดีใจหลายลูกเอ
เอ้
ย
ยโดยโดยเนาะ
ดีใจหลายลูกเอ้ยผู้เห็นผู้บ่เห็นผู้อยู่ใกล้อยู่ไกลผู้เอามาให้กิน
<laughs> อื ม
แม่ก็ดีใจ
โดย
โดยโดยเนาะ
ขอบใจเด้อลูกเด้ออยู่ดีมีความสุขกายสบายใจ
โดย
เงินนองทองมาผู้มีให้ผู้ได้ปันให้เหลือกินเหลือทานทั้งโลกที่อยู่พุ่นทั้งโลกที่อยู่พี่เด้อ
โดยสาธุเนาะ
สาธุคุณพระรักษา
โดยแม่ตู้คือกันก็ให้แม่ตู้ก็อยู่ดีมีแฮงคือกันเนาะ
เอ
โดยโดย
อคุณพระรักษาเทวดาค้ำชู
<laughs>
ให้ได้กินเครื่องทิพย์ของทิพย์น้ำเพิ่นลูกก็ให้มีข้าวของเงินทองให้ได้กินเด้อจะบกเป็นหาดขาดเป็นวังให้ได้เงินหลั่งมาล้นไทยเรือทงไปทางใดก็ให้มีผู้หักผู้แพงเด้อล่ะเด้อ
โดย โดยสา
อืม
สาธ
ธุเนาะ
อืมเปิดหน้าหน้ามือนี่เพิ่งบุญเพิ่นอืม
เอุ อเนาะ <laughs> จันได้เนาะก็
อืม
มีตู้เย็นใส่ติล่ะ
ตู้เย็นอยู่เทิง
มีอยู
เอ่ อคันว่าบ่มีก็ยังว่าสิได้
เออตู้อันนั้น
ผักแกงเลยเนาะ
โดย
เพราะว่าไก่นี่มันก็เป็นของสดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ตู้นะสาวเพิ่นไปนั่นน่ะเอามาใช้มาให้แม่ใช้
หากแต่ไข่นี่ปะไว้ก็ได้เนาะ
โดย
อืมนั่นแหละ
เออเอาไปไว้น้องสบายพระเจ้ามา
ก็เพิ่นก็บ่ได้คิดหยังหลายเลยล่ะเด้อเพิ่นก็คิดเป็นลูก
โดย
เออโอ้ยสาธ
เป็นหลานแหละเนาะ
โด
ุ
ย
โดยบ่แม่นว่า
สาธุบุญ
แบบ นั่นดอกถ้า
แปลว่าเพิ่นทาน
เพิ่นก็บ่ได้มีดอกอีหล่าเพิ่นก็หาเช้ากินค่ำคือกันเนาะหากแต่เพิ่น
ของทานเพิ่น
โดย
สงสารไผสะนอนนี่น้องโบ
ของทาน
น้องมันนอนน้อง
อันนี้แหละนอนน้ำข่อยนี่แหละ
นอนนำลูกน้องเบียร์
ตั้งแต่มาท้องหมอแล้วมันก็บ่ได้มานอนน้ำแม่
บ่อืม
อืม
ซั่นบ่
โดย
<laughs>
นั่นแหละเนาะน้องโบเนาะก็
นอนอยู่ในแม่เฒ่านี้
อีกอย่างก็เพิ่นก็ยังเว้าอนุญาตนำเนาะ
โดย
เพิ่นก็บ่ได้มีว่าซั่นซะหากแต่เพิ่นสงสารเพิ่นคิดแบบ
โดย โดย
โอ้ยสงสาร
ว่าเพิ่นก็หาเช้ากินค่ำ
โดย
เพิ่นก็
ให้กิน
คือว่าแหละเนาะเพิ่นก็ว่าว่ายังบ่เคยฝากให้ไผจักเทื่อเพิ่นว่าเนาะ
<laughs> โดย
แล้วก็ยังบ่เคยผ่านไผจักเทื่อเพิ่นก็ผ่านมาเห็นทางช่องของเอื้อยไลเนาะเพิ่นก็ว่า
ดูสงสาร อืม
แล้วเพิ่นก็ถามว่าไผนี่ว่าซั่นนะ
โดย
เพิ่นอยู่บ้านใดว่าซั่นนะ
อืม
โดย
โดยแล้วก็ทางเอื้อยก็บอกเพิ่นว่าอยู่บ้านนาจะโนดเนาะ
โดย
อืม
แม่นแล้วก็เพิ่นก็เลยว่าโอ้ยอยากช่วยเหลือน้องที่เรื่องกับข้าวกับน้ำเด้เพิ่นว่าเนาะ
โดย
เพิ่นว่าเงินห้าร้อยซื้อหยังได้แน่เพิ่นว่าเนาะ
โดย
ทางเราก็ว่าเออก็ซื้อได้แต่มันก็ได้บ่หลายแม่นบ่
โดย
ว่าของซุมื้อนี้มันก็แพงเนาะอีหล่ะเนาะ
ทุก แพงเนาะ
อืมโดยเพิ่นว่าซื้อให้น้องแหน่เด้อเพิ่นว่าก็ก็บ่ซื้อเบิดก็อย่าเพิ่นว่าไว้ให้น้องซื้อบัตรเติมเงินนำแหน่เพิ่นว่าเนาะ
<laughs> โดย
<laughs> โดยโดย
อืม
ก็ได้ส่ำนี้ก็ดีใจแล
เพิ่งบุญ้เพิ่ง
วได้เพิ่ง
โดย
คุณเพิ่นล่ะ
บุญเพิ่งคุณเพิ่น
อันแต่ละมื้อได้ใส่หลายกินข้าวหยังแต่ละมื้อ
เออเทื่อนี้เทื่อหน้า
ก็กินไปทีละต้มหน่อไม้หน่อมัน ต้มผัก ลวกผักไปนี่ล่ะกินไข
อื ม่
ไปมื้อหั้นล่ะ
มันก็ลงไม้ล่ะเป็นแห้ง
โดยบ่ได้ไปทางใดบ่มื้อนี้
แกงต้ม
บ่ มื้อนี้บ่ได้ไปไสซักเครื่องหาก็แล้วพู้
ซุป
ตากอยู่ร้อนอยู่เทิงบ่ว่าสิตากนี่บัดคือฝนแชะๆมาฮุบขึ้นเทิง
โอ้มื้อนี้อยู่เรือนซักเครื่อง
โดย
อืมโดยโดยเนาะ เป็นจั่งใดซะอีหล่าทางเรือนคือได้ยินข่าวว่าเพิ่นสิซื้อสังกะสีให้บ่
โดย
อืมได้มาแล้วบ่
จักแล้วถ้าไอ้เตียง
ยัง
ยัง
ถ้า
นั่น
บ่
แต่
ถ้าไอ้เตียงนั่นแหละ
ว่าเตียงเพิ่นเข้ามาเพิ่นว่าว่าสิเข้ามาสานต่ออยู่เพิ่นว่านะ
โอ
เพิ่นถามว่าไม้ตอกน่ะแน่ใจแล้วบ่มาครบแล้วบ่เพิ่นว่านะคันซั้นก็อ้ายสิเอาอุปกรณ์เข้าไปโดย
้ ก็เว้าแล้วก็ ถ้าไม้ครบอิหยังก็มีแต่พร้อมเฮ็ดงานเลยบัดนี้เนาะ
โดย
อืมโดยหากแต่เรื่องสังกะสีนี่ก็ถ้าเป็นไปได้เพิ่นก็อยากให้มุงก่อนจั่งสิก่อแม่นบ่
โดย
เออโดยแล้วสร้างอิหยังได้ล่ะหาไร่ได้แต่
เดี๋ยวช่างก็บ่เตียงว่าว่าเลาสิหามาให้
โอ้ก็คือว่าสุดทางบ่เตียงเนาะ
โดยเลาแชตมาบอกวานนี้
อ
เออื
ม
เลาแชตมาบอกวานนี้เลาว่าช่างน่ะอ้ายสิหาให้บ่ต้องอุกบ่ต้องอังเลาว่านะ
อื
อ้าย
เออ
ม
มีช่างประจำตัวอ้ายนี่แหละเลาว่านะจั่งซี้
โดย
เออ
อันที่ว่าน้องว่าว่าสร้างนำบ้านนี่ได้ซะตะกี้น่ะ
ก็
มันเล่าอันนี้แหละเราบ่เฮ็ดอัน
ลุงเผยเลาย้าเลย
ย่า
นี้
เลาบ่เฮ็ด
เราบ่เฮ็ด
พอไปไปมามาก็ซ้ำเลาล่ะ
อืมมัน เงินบ่มีให้เพิ่นบ่หรือแนวใด
อื มก็ว่าแล้วก็คือสร้างนำบ้านนี่แบบเป็นอิหยังเพิ่นจั่งบ่อยากเฮ็ดน้องล่ะ
เลาแบบ เพิ่นแบบจัก
มันบ่ได้มีเงินพร้อมนะ
เลาอยากบ่มีเงินให้เลาบ่มีเงินพร้อมให้เลาคือเลาน่ะอยากได้เงินก่อนแล้วจั่งสิรับเฮ็ดให้ บัดบัดนี้บัดบ่ทันมีเงินให้เลาบัดนี้
โอ้ก็เว้าแล้วก็คือทั้งสร้างนำบ้านนี่เอาเงินไปก่อนแล้วจั่งสิมาเฮ็ดงานบ่
โดย
โอ้ปกตินี่เราก็ต้องเฮ็ดงานก่อนนะว่าจั่งรับเงินน้องล่ะ
โดย
แม่นบ่
แม่น ขนาดอยู่ไทยก็ยังเราเฮ็ดงานก่อนจึงได้รับเงินเนาะ
<laughs> แม่นแม่นเนาะ
เลิกค่ำก็ได้ค่ำ คันเฮ็ดเป็นรายวันก็
อืมอันนี้บัดเอาเงินไปก่อนลางเทื่อบัดบ่มาเฮ็ดงานให้เด้ซะเนาะ
คือ โดย ขนาดเราไป
เราก็เสียเงินล้าๆแหละแม่นบ่
ขนาดเราไปตัดอ้อยปลูกอ้อยนี่ยังเราเฮ็ดแล้วเบิดแปลงพู้นใดเราจึงได้เงิน
บ่เอ
โดย อันนี้เราอยากได้เงินก่อน
อ อยากได้เงินก่อนแล้วบัดนี้ก็ทางอ้ายเพิ่นก็เลยว่าว่าบ่ต้องห่วงเรื่องสร้างว่าซั่นเนาะเพิ่นก็เลยแชตมาบอกบ่
โดย โดย
อืมเพราะว่าทางอ้ายเพิ่นก็เคยเฮ็ดเรือนให้หลายคู่หลายคนอยู่เนาะ
โดยก็แล้วก็สำเร็จเนาะโดย
ที่ว่าเฮ็ดเรือนให้สายบุญเนาะ แม่นแม่นอาจจะมีสร้างส่วนตัวของเราก็มี
โดย
แล้วก็บ่ต้องให้น้องโบคิดหลายบ่
โดย <laughs>
<laughs> แต่กี้คิดหนักแล้วแม่นบ่
หนักเติบอยู่เติบหนึ่ง
ถือว่าเติบหนึ่งแล้วเนาะ
แล้วได้ยินเลาแชตมาโอ้ยมีกำลังใจฮึบๆบัดนี้ <laughs> ก็เลยยิ้มยิ้มแบบคิดเด้อ
โอ้ อืมก็เลยยิ้มออกแล้วบัดนี้เนาะ
โดย
กี้ถือว่าคิดหนักปวดหัวเลยแม่นบ่
โดย
โดยเนาะอืมได้ยินข่าวนี่ก็ดีใจเลยเนาะน้องโบเนาะ
โดย แซ่บบ่เนี่ย
อืม ไปแล้วอีหล่ะสิไปไสน่ะ
อ่ะเมื่อแล้ว
ไปแล้วบัดนี้โอ
อืมนั่นแหละ
้
แนวนี้
หลานน้อย
หลานลูกลูกไผนี่น่ะ
ลูกเอื้อยวงฮ้านนั่นที่ที่ฮ้านเราเปิดใหม่ในโค้งดงมะแงวนี่เห็นบ่ที่โรงเรียนดงมะแงวนะ
ลูกคนนี้ ลูกเจ้า ตั้งห้านนี่แล้ว
อ
ฮ้านืเปิดใหม่ที่เป็นเสาไม้ตั้งไม้เรียนอยู่นะ
ม โอ้โอ้ โดยโดยโอเคที่เราให้ทานขายเพิ่นบ่
โดย
อืม
โดยโดยเอื้อยก็ได้แวะเวียนหาเพิ่นอยู่
เออผัว
โดย
<laughs> อืม
ผัวเพิ่นเป็นนายครู
โดยเมื่อกี้นี่ก็เห็นเพิ่นขี่รถผ่านออกไปอยู่เมื่อกี้นี่ก็
เออ
โดย
เนาะโอ้เป็นญาติพี่น้องกันเบิดบ่
ลูกสาวเดียวเท่านั้นแหละอันนั้นก็ได้
พี่น้องเบิดคุ้มวัง
ไปตั้งห้าง
อืมโดยโดย อืม
อื้อหือแซ่บบ่แม่
โดย โอ
ชิมเบิ่งก็เมาบ่เออ
้ อันนี้บ่แม่นข้าวเหมาแม่ตู้เอ้ยข้าวสังขยา
โอ้ ข้าวสังขะสังขยาหน้าไข่
ฮะ
แม่น
สังขยาหน้าไข่
แซ่บบ่แม่ตู้
แซ่บ
แซ่บ
ได้เพิ่นห่อมาห่อไป
เออ โอ้ยเรียกว่าห่ออิหยังว่าซั่นติห่อข้าวสังขยาเนาะเพิ่นเอิ้น
อืม เออบ่เคย
โดยแม่ตู้กินได้บ่ใส่อันนี้น่ะ
บ่เคย
กินได้
อื
กิน
ม
แซ่บบ่แม่
มีโอกาสสิได้ไปหาหมออีกอยู่บ่แม่ตู้นี่นะ
อยากไปหั้นน่ะล่ะ
อยากไปคัดคัดเขิน
อืม
ว่าอยากไป
เขิน
อื
นะมันบ่มีเงิน
ม
บ่มีเงินรถก็หายาก
นี่แหละ มันแพง เพื่อจ้างรถ
อื มรถก็ว่าแล้วก็
สามสี่แสนมา
รถบ่มีเนาะรถโดยสารนี่ยังเข้ามายากบ่หรือว่าแนว
โดย
บ่ได้มี
ใด
ก็มันบ่มีดอกไปลัดอยู่ทางเพิ่
ออกไปลัดอยู่ทางพู้นน่ะ
อืม
นบ่เข้ามาฮอดพี่จักเทื่อ
อืม
บ่คำว่าเราอยากหาหยังต้องเอาเบอร์เพิ่นบ่หรือว่าแนวใด
อืม
โดยต้องได้เบอร์เพิ่นแต่นี่บ่มีเบอร์
อื
จ้าง
ม
มันยาก
ขี่รถจักรในบ้านนี่แหละออกไปส่งสทาง
ยากเนาะ อ๋อออกทางใหญ่พุ่นบ่
รถก็บ่มี
เออออกทางใหญ่พู้นน่ะ
อ
อืม
ประเด็นคือเออคันมีรถบ่ยากเรื่องเงิน
ืม
อืม
เราก็น่าก็อยากพาเลาไปอยู่หั้นแหละอยากพาเลาไปกวดไปเช็กคืนเป็นใดจั่งบ่ดีบ่เซาบ่แห้งเลยหั้นนะ
อืมๆๆ อืมเพราะว่ายามใกล้สิแห้งแล้วบัดเป็นขึ้นมาอีกเนาะ
โดย
เบิ่งแผลเมื่อกี้นี่ก็เป็นตาย้านพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
มันน่ะเป็นอยู่วันนี้น่ะมันนั่น
โดย
พอดีอันนั้น
อื ม
จักสิได้สิอันตอบขัดอยู่
<laughs>
มันสิคัดไว้เนี่ย
โบกชิมเบิ่ง
ชิมเบิ่ง
เออแล้วเราสิกินดอกตัวนี้
ชิมเบิ่ง
อืมก็นั่นแหละเนาะน้องโบเนาะ
โดย
โดยก็อันที่มาถามนี่ก็บ่แม่นหยังเนาะก็อันของมาให้เนาะ
เฮือนเนาะโดย
ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้ทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นมาช่วยเหลือเท่าแล้วเท่าทั่วเนาะอีหล่าเนาะ
โดย
เพราะว่าตอนนี้ก็คือมีข่าวดีเข้ามาแล้วก็
อืมเพิ่งบุญ
ทางหลังกะซีเนาะโอ้ยยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ได้อพี่น้องเอ้ย
<laughs> โดย
<laughs> ได้ยินข่าวหลังกะซีก็ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่เลยเนาะโดยหากแต่ทางบอกทางหยังนี่ยังบ่ได้ยินข่าวมาแม่นบ่
เพิ่งบุญ
โดยยัง
อืมก็เว้าแล้วก็สิเอาหลังกะซีก่อน
โดยก็เราได้ทีละชิ้นก่อนก็ดีเราบ่ฟ้าวบ่ฮีบหั้นนะก็บ่แม่นว่าบ่ฟ้าวก็ฟ้าวอยู่แต่ว่าเออเพิ่นมีงบมาส่ำนี้เราก็ดีใจเทื่อหน้าได้ส่ำนั้นเทื่อหน้าได้ส่ำนั้นไปนะค่อยได้ไปทีละอย่างมันสิแล้วเอง
อืม เออ อืม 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 แม่นแม่นก็อีกอย่างมันก็บ่แม่นทางงบเราเนาะเป็นงบทางผู้ใหญ่เพิ่นก็เอาแต่ตามที่เพิ่นสะดวกอยากช่วยนู่นช่วยนี่เนาะอีหล่าเนาะ
โดย โดย
ก็บ่ได้ถึงขั้นว่าเอ่ยปากขอจั่งซั้นซี้เนาะ
โดย
ก็คือหลังกะซีแหละแม่นบ่คืองบมาได้แต่หลังกะซีก็เอาหลังกะซีก่อนเนาะ
โดย
ถ้ามีงบมาอีกก็เอาปูนบ่แม่นบ่แล้วก็มีงบมาอีกก็เอาพวกบล็อกพวกหยังไปเนาะ
โดย โดย
โดยก็ดีได้หลายๆเนาะถึงที่ว่ายังบ่ทันแล้วเนาะก็จั่งใดก็เราก็ต้องยังได้พึ่งพาเพิ่นอยู่เนาะ
โดย โดย
เพิ่นช่วยส่ำนี้เราก็ดีใจแล้วเนาะ
เพิ่ง
โดย
โดยโดยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เพิ่งบุญเพิ่น
อ่าเนาะมื้อนี้ก็
เพิ่งบุญเพิ่น
ถือว่ามาหาน้องมื้อนี้ก็น้องอยู่เรือนพอดี
โดย
ก็เข้ามาปากซอยแล้วญาติน้องเพิ่นบ่อยู่โทรแล้วแต่โทรบ่ติดเนาะอีหล่าเนาะ
โอ้โฮปิดเน็ตด้วยบ่มีสัญญาณแล้วก็บ่มีสัญญาณแล้วก็บ่ได้จับโทรศัพท์นะว่างั้นหว่างหนึ่งหาบัดซักเครื่องตากเครื่องหากันแล้ว
มันบ่มีสัญญาณบ่หรือว่าใดๆ อืม บ่ อืมโดยโดยเนาะแล้วก็มี อิหยังคือลง TikTok อิหยังมีกับผู้บ่าวบ่อิหยังคืออิหยังกับไผกับ
โอ้ดิ
อันนี้บ่
น้องชาย
โอ้พี่ละอ่ะสบายดีลูกละโอ้ลง TikTok กับเจ้านี่บ่โอ้ยจังไหน เอฟ ซี เข้าใจผิดละบัดนี้
<laughs> น้องน้อง
<laughs> เอฟ ซีก็คอมเมนต์มาถามได้
<laughs> เออ
ว่าเอ้าคือน้องโบคือมีแบบ TikTok ลงว่าซั่นนะโอ้น้องชายเนาะ
น้องชาย
โอ้อันน้องชายเจ้านี่ว่าที่ว่าว่าไปเฮ็ดทานเฮ็ดหยังนะพ่อตะกี้นะผู้นี้บ่โอ้หันเด้เนาะก็ผู้ลางคนก็คิดว่าเอ้าผู้ว่าน้องโบบ่จังซี่นะ
โดย โดย โดย
บ่แม่นเนาะอีดาน้องชายเนาะ
น้องชาย
เออโดยทางน้องชายเพิ่นบ่ได้ไปเฮ็ดเวียกนำพ่อบ่ใส่ละบังหำ
สิได้ละ
โอ้ยไม่ให้เย็นให้กับพวกมันละน้อยเดียวนึง
บ่มีเวียกเนาะ เอออืมจักปีแล้วน้องเจ้าน้องโบ
ดำมา ดำมาป้าหักแล้ว
สิบหกปีแล้วหมอนี่
สิบหกปีบ่แล้วชื่อหยังน้องชายเจ้า
สิบหก สิบห้าสิบหก ชื่อเบียร์
น้องเบียร์
หน้าสิบหกแล้ว
เลย
น้องเบียร์สิบหกปี
<laughs> อันนี้บ่
โอ้อันนี้แหละโอ้อันนี้แหละอันนี้แหละอันเพิ่นเห็นอารมณ์จังซี่แหละเนาะที่จริงรูปน้องชายนี่เนาะ
<laughs> เลย น้องชาย <laughs> ใหญ่กว่าเอื้อยอีกแล้วเบิ่งค่ะใหญ่กว่าเอื้อยเด้
โอ้หน้าคือกันเลยนะพ่อพี่น้อง แม่นแม่นกะเบิ่งแล้วก็ใหญ่กว่าเจ้านั่นแหละ
โดย
ง่ายแล้ว
ก็เขาว่าน้องเจ้าใหญ่กว่าเจ้าเนี่ยเขาจะคิดว่าผู้บ่าวที่จริงบ่แม่นเนาะ
<laughs> โดยมันบ่แม่นเด้อทุกคน
โอ้ บ่บ่ใช่คือมืดแท้บ่
มาหากระยาของเขา
โอ้มันดับแล้วเนาะอื
ช่อยทาง
อืมน้องชายน้องชาย
ม อันนี้น้องชายเพิ่นเด้อพ่อพี่น้องเนาะจะเข้าใจผิดว่าเป็นคู่ฮักน้องโบได้เนาะ
โดย
อันนี้น้องชายเพิ่นอันนี้นะน้องชายเพิ่นก็ใหญ่กว่าเพิ่นน้อยๆนึงพ่อพี่น้องเอ้ย
น้องชายจักสิได้เป็นน้องชายน้องน้องสาวแล้วเบิ่งหามันคือผู้หญิงนี่เบื่อๆเบี้ยๆมักถ่ายรูป
โด <laughs> โอ้โดยโดยเนาะ อืม ป้าสาวทางนั้นก็สิได้ขอตัวเมื่อแล้วน้องโบเด้อโดยก็ให้น้องโบเฮ็ดกับข้าวแต่งอยู่ครัวกินสู่มีตู้กินซะหน่อยด่าเนาะ
โดย โดย
โดยอ่ะป้าสบายดีเด้อ
สำบายดีเด้ออยู่ดีไม่แห้ง เอฟ ซี ทุกคน
โดยไป
โชคเงินหวานคำเอ
เมื่อแล้วเด้อแม่ตู้เด้อ้
ยโชคเงินหวานคำ
อ่าโดย ไปเมื่อแล้วลูกละสบายดีเด้อโดยโดยเนาะโดยโอเคเนาะพี่น้องเนาะก็มาโอบดมน้องเพิ่นในมื้อนี้เนาะก็มาเยี่ยมมายามยายกับแม่นพี่น้องเนาะโดยแล้วก็เพิ่นก็ถือว่าจากทั้งแผลยายก็ถือว่าแห้งแล้วเนาะใกล้สิแห้งแล้วก็คือแบบว่าแล้วมันบ่ดีเนาะพี่น้องเนาะใกล้สิแห้งแต่มันก็บ่ดีนะแบบจักเป็นจังไดบุเนาะโดยอีกอย่างเพิ่นก็เป็นผิวผู้เฒ่าผู้แก่แน่พี่น้องเนาะมันก็สินานดีนานเช้าเนาะโดยแล้วก็มามื้อนี้ก็มีทั้งอ้ายอันลุงเนาะทั้งลุงเพิ่นผู้หนึงเนาะก็ลุงสมหมายพี่น้องเนาะโดยเพิ่นก็ได้ฝากเงินมาห้าร้อยบาทก็ซื้อกับข้าวกับน้ำให้ทั้งน้องเพิ่นเนาะแล้วก็ที่เหลือก็คือยังเหลืออยู่ห้าสิบพันกีบเนาะเพิ่นก็ว่าไว้ให้น้องไว้ซื้อวัดเติมเงินอีกอย่างแล้วแต่เพิ่นเนาะเพิ่นพี่น้องเนาะโดยก่อนอื่นเราก็ต้องขอบคุญขอบคุณทั้ง ลุงสมหมายเนาะโดยที่ว่าได้ฝากเงินมาทางสาวไลเป็นสะให้เป็นมาเป็นสะพานบุญให้ในมื้อนี้เนาะสาวไลก็ต้องขอบุญขอบคุณทั้งลุงสมหมายเพิ่นหลายๆเด้อเนาะให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงเจ็บให้ได้ความไข้บ่ให้มีเนาะนอนรับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นขอให้ได้เงินแสนเนาะเพื่อนพี่น้องเนาะโดยก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงอายุมั่นขวัญยืนขวัญยืนเนาะโดยสาวไลก็ต้องจะได้ขอตัวเมื่อแล้ววันนี้เพื่อนพี่น้องเนาะก็ไปพ้อกันอีกคลิปหน้าเด้อเนาะโดยถ้าสาวไลว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเนาะโดยสาวไลก็ต้องขอมกขอบใจที่รับชมคลิปสาวไลแต่ต้นจบไปกับบ่ขามโฆษณาเนาะโดยสาวไลก็กล่าวคำว่าสำบายดี